ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไล่เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอยออกนะครับ ถ้าถ้าถอยออกก็จะเป็นแทงซ้ายเนาะแทงซ้ายไปทางรถบรรทุกแทงไปทางนี้นะ แล้วเราจะเอาหัวออกไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวจะมีคนดูให้นะ ถอยออกตอนนี้ก็บรรจุใกล้เสร็จแล้ว ลิ้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราถอยออกนะครับ เพราะว่า ตอนแรกว่าจะให้น้องอ่าลงไปถ่ายด้านล่างอ่าดูแล้วมันไม่น่าจะสะดวกนะ มันต้องเดินไกลอ่ะนู่นนะถอยออกไปนู่นนะ เดี๋ยวเรานั่งถ่ายตรงนี้แล้วกัน
โชเฟอร์ไปรอข้างหน้าอะไรเพิ่งเข้าไปนะ
นะ
คลองเตย
โอเคครับ เขาบอกว่าอ่ามันจริงๆมันต้องใช้ใบกำกับสินค้านะเขาบอกว่าให้ไปรอหน้าท่าเลย เดี๋ยวพี่การตอนตอนพ่อจะเบี่ยงปุ๊บ อ่าถ้าถ้าพ่อยังไม่เบี่ยงกันก็ถ่ายข้างหน้าแต่พ่อเบี่ยงตูดไปแล้ว การก็เริ่มถ่ายฝั่ง ถ่ายฝั่งโน้นแหละ ฝั่ง พ่อจะเอาตูดไปฝั่งโน้น ต้องเอาตูดไปทางซ้ายนะครับเขาเรียกว่าแทงซ้ายเนาะ อาการเดี๋ยวถือต่ออะไรแป๊บนึงนะ อีกหน่อยอีกหน่อยก่อนแป๊บนึงก็ได้ อ่ะการถ่ายเลยถ่ายตั้งแต่ตอนนี้แหละ พอเปิดอยู่นะถ่ายต่อเลย ยังอย่าโผล่หัวออกไปเยอะ เพราะว่าไอ้กี่คนมากได้พ่อน่ะ ถ่ายให้เห็นให้เห็นตูดรถครึ่งนึงดิลูก เออ เห็นตูดรถครึ่งนึงเห็นทางครึ่งนึงให้เห็นตู้หน่อยเองหันไปให้เห็นตู้นิดนึงเออ ไอ้อย่าออกไปเยอะ การอย่าออกไปเยอะพ่อมองกระจกไม่เห็น เข้ามาหน่อยก็ได้ เออเอาแต่ตัวขาวแต่ไม่ไป เอ้ายังไม่เสร็จรายการถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่า ถ่ายตูดไปเรื่อยๆก่อน ไปข้างหน้าไปก่อนลูก ไปข้างหน้าไปก่อนแป๊บนึง อ่ะมา ก็ ต้อง อ่าน้องเขาถ่ายให้เนาะอ่ะน้องมือกล้อง อ่านะฮะมือกล้องนะ ก็มืดแล้วนะครับ ก็มืดแล้วก็ตอนแรกว่าจะให้น้องลง เดินถ่ายนะมันมันมันมืดแล้วเนี่ย ก็เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะปลอดภัยดี ก็ฝากเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ กันแล้วกันเดี๋ยวสอนภาษา อีสานใต้แล้วกัน ซอยตู้ยตู้ยซอยเล็กๆนะครับ ซอยตู้ยตู้ยซอยเล็กๆนะ ซอย ตู้ยตู้ย ซอยเล็กๆนะ ซอยตู้ยซอยเล็กนะครับ เจอกันคลิปหน้านะสุริยาพามทุกสวัสดีครับ แบตหมด การอ่ะ เอาออกแล้วก็ชาร์จแบตแล้วก็ถอด